สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับผมช่อง Hotel Business นะครับหรือเพจที่ปรึกษาการโรงแรมและการบริการนะครับ วันนี้นะครับผมณรงค์ธรพร้อมประเสริฐยินดีมากที่จะได้คุยกับเรื่องของโรงแรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือทุกๆวัน เมื่อวานนะครับ ผมได้คุยถึงเรื่องของนะครับในเรื่องของลักษณะโรงแรมวิธีการที่คุณจะเปิดโรงแรมเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าที่จะเริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดหานะครับที่ดินนะครับ จัดหาแหล่งเงินทุน และวิธีการและลักษณะงานต่างๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการ scope เล็กๆนะครับเป็นเรื่องของ scope เล็กๆที่ทำกันนะครับ โดยปกติเมื่อวานผมจะพูดถึงเรื่องโรงแรมประมาณไม่ถึง 100 ห้องนะครับ ตามกฎมาตรฐานหรือไม่ถึง 80 ห้องนะครับ ซึ่งไม่ต้องทำในเรื่องของใบอนุญาตของสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่วันนี้เราจะคุยกันอะไรกัน โรงแรมแบ่งเป็นกี่ประเภท ผมได้คุยไปแล้วนะครับทั้งหมด 13 ประเภท และโรงแรมล่ะที่เขาเรียกกันว่าดาวนะครับ โรงแรมนี้ 3 ดาว โรงแรมนี้ 2 ดาว วันนี้โรงแรมนี้ 1 ดาว มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน EP หน้าผมจะคุย แต่ EP นี้นะครับ ผมจะคุยเรื่องว่าเมื่อเราสร้างโรงแรมแล้ว แต่ละโรงแรมแต่ละขนาดนะครับ มีกี่ไซส์ในห้องพักนะครับ ห้องพักมีกี่มาตรฐานตามความจริงเลยนะ ในมาตรฐานของโรงแรมที่มีกำหนดไว้เนี่ยมันจะมีมาตรฐาน แต่ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะครับ จะเป็นรูปลักษณ์หรือขนาดเนี่ยนะครับ แล้วแต่ผู้ประกอบการนะครับ แล้วแต่ผู้ประกอบการนั้นจะเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองนะครับ ในเรื่องของตัวกำหนดนะครับ มันจะมีเมนในเรื่องของราคาเข้ามาด้วยนะครับ ราคาเราจะขายราคาเท่าไหร่ แล้วห้องห้อง type ไหน ถ้าเรารู้จักกันปกติธรรมดานะครับ โรงแรมธรรมดาที่ไม่ใช่โรงแรมที่ high นะครับไม่ใช่โรงแรมที่ perfect นะครับ เราก็จะจัดนะครับอยู่แค่เตียงคู่นะครับ เตียงเดี่ยว ห้องหนึ่งเตียงคู่เตียงเดี่ยวหรือ triple และ twin นะครับ triple ก็คือห้องหนึ่งที่มีเตียงใหญ่นะครับ แล้วก็นอนสองท่าน ส่วน twin นะครับ เตียงเดี่ยวเล็ก 3 ฟุตครึ่งหรือ 3 ฟุตในหนึ่งห้องมี 2 เตียงนะฮะหรือห้องสูทนะครับ แล้วแต่เราจะจัดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้โรงแรมเนี่ยมันซึ่งแล้วแต่จะจัดนะครับ ก็ไม่ได้จัดเป็นมาตรฐาน แต่วันนี้ผมจะคุยตามมาตรฐานให้ฟังก่อนนะครับ โรงแรมแรกเลย โรงแรมที่มีลักษณะเป็น 5 ดาว 5 ดาวตามมาตรฐานเลยนะครับ แต่ยังบอกก่อนว่าในแต่ละประเทศ ความมาตรฐานความกว้างของห้องจะไม่เหมือนกันนะครับ ความมาตรฐานของห้องจะไม่เหมือนกัน ประเทศสหรัฐอย่างหนึ่ง ประเทศอีกประเทศหนึ่งก็ลักษณะของเขาลักษณะของบุคคลร่างใหญ่ร่างเล็ก king size อย่างไรแบบไหนนะครับ แล้วแต่ผู้พักนะครับ ซึ่งเราเอเชียจะแน่นอนที่เราก็ยังยืน 6 ฟุตนะครับ ถ้าเป็นเตียง king size หรือเตียงใหญ่เราก็จะใช้ 6 ฟุต ความมาตรฐานความกว้างยาวของห้องนะครับ เราจะวัดเป็นตารางฟุตประมาณนะครับ ถ้าในลักษณะของโรงแรมที่เป็น 5 ดาวนะจะวัดกันอยู่ที่ 200 ตารางฟุต ห้องน้ำรวมอยู่ด้วยนะครับ ผมบอกก่อนแล้วว่านี่คือมาตรฐานโดยทั่วไปนะครับ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถสร้างใหญ่กว่านั้นได้ไหมได้ แล้วคุณก็เรียกเก็บนะครับ budget ลูกค้านะครับ รายได้จากลูกค้าค่าใช้จ่ายจากลูกค้าที่มีจำนวนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วแต่เราจะแต่งเป็นแบบไหนนะครับ5ดาวนะครับอยู่ที่ 200 ตารางฟุต อะไรคือ 5 ดาวบ้าง อะไรที่คุณเรียกกันว่า 5 ดาว 5 ดาวมาจากไหน 5 ดาวมีใบ certificate ไหมแต่ละโรงแรมไม่มีครับ แต่มันจะมีตัวกำหนดไว้ว่า โรงแรมที่เป็น 5 ดาวเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใน EP ต่อไปผมจะแจ้งให้ฟังนะครับ ต่อไปในกรณีของโรงแรมที่เป็น 4 ดาวนะครับ โรงแรมที่เป็น 4 ดาวจะมีความกว้างของห้องที่รวมห้องเรานับรวมห้องน้ำด้วยอยู่ประมาณที่ 140 นะครับถึง 200 ตารางฟุตนะครับ ไม่ว่าห้องนั้นจะเป็นเตียงเดี่ยว หรือเตียงคู่หรือนะครับ twin นะครับหรือ double ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เจ้าของกิจการเลยที่จะเป็นคนนะครับ วางแผนห้องวางระเบียบห้อง และวางราคาขายของห้องพักว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นลักษณะของโรงแรมนั้นๆเลยนะครับ ต่อไปในลักษณะของโรงแรมที่เป็น 3 ดาวนะครับ โรงแรม 3 ดาวนะครับ โรงแรม 3 ดาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 ตารางฟุตนะครับ ถึง 150 ตารางฟุตนะครับ 120 ถึง 150 ตารางฟุต นี่คือห้องแบบห้องของมาตรฐานนะครับ แบบห้องของความเป็นมาตรฐานของโรงแรม 3 ดาว จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ 120 ถึง 150 ตารางฟุต การตกแต่งเหมือนกันนะครับ การตกแต่งเหมือนท่านจะปูเตียงยังไง ท่านจะใส่เตียงแบบไหน เตียงเปิด เปิดเตียง การปูผ้าเดี๋ยวนี้ลักษณะของโรงแรม ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบไม่มันไม่ได้ล็อกนะครับ ไม่ได้ล็อกว่าจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะใช้ผ้าปูสีอะไร แล้วแต่แล้วของเรามันอยู่ที่อะไรครับ มันอยู่ที่ราคานะครับ มันอยู่ที่ราคาเราเลยว่าเราจะ manage ราคานะครับในการขายเนี่ยได้ยังไงนะครับ เราต้องการขายละห้องนี้ราคาเท่าไหร่ 2,000 3,000 หรือ บางห้องที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ คืนหนึ่งนะ ถ้าเป็นช่วงหน้าไฮนะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 พันนะครับ 5-6 พัน แต่คราวนี้เราจะ 5-6 พันเนี่ยนะครับทำไมแต่ละโรงแรมขายไม่เหมือนกัน มีชื่อท้ายช่อง Suite Room นะครับ Next Sea View อย่างนี้นะครับ แต่ละสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วแต่อยู่ที่ว่าโรงแรมนั้นจะตั้งยังไง แต่ตอนนี้ผมเรียกก่อนว่าโรงแรมในแต่ละโรงแรมเนี่ยนะครับ มันจะมีดาวของมันอยู่ว่า 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาวนะครับ และต่อไปโรงแรมที่เป็นลักษณะ 2 ดาวนะครับ เป็นโรงแรมแบบไหนนะครับ โรงแรมที่เป็นลักษณะ2ดาวนะครับ มาตรฐานห้องนะครับอยู่ที่ 100 ถึง 120 ตารางฟุต 100 ถึง 120 ตารางฟุตนะครับ เป็นมาตรฐานของห้องพักนะครับ โรงแรมที่เป็น 2 ดาวนะครับ โรงแรม 2 ดาวมีอะไรบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ผมจะมาแจ้งใน EP ต่อไปนะครับ โรงแรมเป็นลักษณะที่เราสร้างนะครับ เดี๋ยวนี้นะ การสร้างโรงแรมไม่ได้เรื่องยากนะครับ ไม่ได้เป็นตัวกำหนด คนที่เป็นตัวกำหนดจริงๆ คือเจ้าของกิจการนะครับ ท่านต้องวางแบบออกมาก่อนเลยนะครับ ท่านต้องแยกแยะมาก่อนเลยว่าท่านต้องการโรงแรมที่มีกี่ไทป์หรือกี่แบบนะครับ ท่านต้องการโรงแรมมีกี่ไทป์หรือกี่แบบ แต่ที่โรงแรมเรารู้จักในลักษณะกันทั่วไป เวลาลูกค้าเดินเข้าไปถามในห้องอยู่ที่ reception ก็ถามเตียง reception ก็จะถามเตียงเดี่ยวคะเตียงคู่คะนะครับ นี่คือโรงแรมที่เป็นลักษณะอยู่ในเมืองส่วนใหญ่นะครับ 1 ดาว 2 ดาวจะเป็นโรงแรมที่อยู่ลักษณะในเมือง และมีห้องสัมมนา มีห้องจัดเลี้ยงนะครับ ส่วนท้ายห้องนะครับ ส่วนท้ายห้อง เช่น เราจะเรียกห้องนี้ว่าอะไรนะครับ เราจะเรียกห้องเป็นห้องสวีทไหมนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ sea view ไหมนะครับ business room ไหมนะครับ ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อล้วนแล้วแต่นะครับ โรงแรมจะเป็นคนตั้งทั้งนั้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ เราจะตั้งยังไง แต่กฎหมายเราแค่ไปบอกว่าเรามีห้องทั้งหมดกี่ห้องนะครับ ทั้งหมดกี่ห้อง ราคาห้องละเท่าไหร่ เพื่อนะครับ เวลาเขาคำนวณในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีต่างๆเนี่ยเขาจะต้องได้ชัดเจนกับเรานะครับ เราจะต้องมีการยื่นภาษี ซึ่งใน EP ต่อไปผมจะแจ้งให้ฟังเลยว่า การยื่นภาษีโรงแรมนะครับ มันจะต้องยื่นตัวไหนบ้าง ยื่นแบบไหนบ้างนะครับ ต่อไปในเรื่องลักษณะของโรงแรมที่เป็น 1 ดาว โรงแรมหนึ่งดาวเราจะเห็นทั่วไปนี่ผมพูดถึงเรื่องโรงแรมนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องรีสอร์ทนะ โรงแรมหนึ่งดาวนะครับ อยู่ประมาณ 100 เช่นกัน 100 ถึง 120 ตารางฟุต ซึ่งท่านผู้ประกอบการเนี่ยสามารถวางแผนเองได้นะครับ วางแผนเองได้ วางแบบเองได้100 ฟุตถึง 120 ฟุต ในห้องท่านจะมีอะไร ทีวีแน่นอนท่านก็ต้องมีนะครับทีวีมันก็ต้องมีแล้วแต่การพัฒนาไปเตียงนะครับ ท่านจะใส่เตียงคู่ได้ไหมเตียงเดี่ยวได้ไหมเตียงเดี่ยวมาตรฐานก็6ฟุตนะครับ เตียงเล็ก3ฟุตหรือ3ฟุตครึ่ง มี2เตียงนะครับ แต่ถ้าบางโรงแรมเขาจัด ทวิ ห้อง double room หรือ triple triple เนี่ยจะมี3เตียง หรือ3คนที่สามารถนอนได้อาจจะเป็นเตียง double 1นะครับ twin 1เตียงเล็ก1ก็เป็น3เท่ากับ triple นะครับ triple ที่โรงแรมเขาเรียกนะครับ บางทีนะครับอาจจะมีในเรื่องของ Family Room นะครับ Family Room อะไรชื่อมันจะบอกเลยว่า โรงแรมที่พักเป็นสามารถพักเป็นครอบครัวได้นะครับ พ่อแม่ลูกมาตรฐานอยู่ประมาณ4ท่าน รวมเด็กด้วยนะครับ รวมเด็กด้วยในเรื่องของจำนวนห้องขนาดของเขาเนี้ยมาตรฐานไซส์ห้องเนี่ยมันจำเป็นตามที่ผมบอกบ้างไหมหลักของการมาตรฐานห้องนี้มันไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นที่ว่าจะต้องมาตามมาตรฐานที่ผมบอกไปนะครับ ตอนนี้ลักษณะตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ว่าท่านเจ้าของกิจการเนี่ยนะครับ จะบอกเลยว่าต้องการทำห้องไซส์ไหนขนาดไหนมันอยู่ที่ว่าแปลนของเรานะครับ แปลนที่สร้างออกแบบของโรงแรมมา เราต้องการไซส์ห้องขนาดไหนจำนวนขนาดไหนนะครับ ซึ่งบางโรงแรมนะครับ แบ่งส่วนห้องพักแต่ละ type ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละ type ไม่เหมือนกัน อาจจะเป็น double นะครับ double suite นะครับ double room นะครับ superior deluxe นะครับ ห้อง superior ห้อง deluxe นะครับ ห้อง standard พวกนี้คือชื่อ type ห้องนะครับ แต่ถ้าโดยมาตรฐานโรงแรมทั่วไปแบบไม่ใช่เป็นโรงแรมดาวนะครับ หรือเป็นโรงแรมที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเลยจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะเรียกถามเขาแค่ถามแค่สองอย่าง เอาเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวคะนะครับ เตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวคะแต่ถ้าเป็นโรงแรมในลักษณะที่เป็นโรงแรมธุรกิจ โรงแรมเชิงท่องเที่ยวนะครับ ลักษณะของห้องพักจะแบ่งกันออกไป เป็นห้องสวีทเป็นชื่อห้อง sea view วิลล่า หลายหลายอย่างมันอยู่ที่ที่ตั้งของท่านเลยนะครับ มันอยู่ที่ว่าท่านกำหนดในธุรกิจ โรงแรมนี้เป็นคุณกำหนดแบบไหน คุณต้องการ target แบบไหน คุณต้องการรายได้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งใน EP หน้าเนี่ยผมจะมาคุยในเรื่องก็ของ type ห้องนะครับ type ห้องที่ส่วนใหญ่นะครับเขาเรียกกันในชื่อห้องเขาเรียกกันว่าอะไรนะครับ แล้ว type แบบนี้จะมีลักษณะเป็นแบบไหน เป็นทำให้ท่านเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยได้ทราบนะครับ ได้ทราบว่าห้องเนี่ยนะครับ จะเป็นลักษณะไหนไม่ได้โฆษณานะครับ จะเป็นลักษณะไหนแล้วแต่เนี่ยแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับ ว่าท่านเนี่ยต้องการที่จะเป็นโรงแรมในลักษณะไหน เป็น type ไหน ท่านทำได้หมด ท่านอยากมีโรงแรม 70 ห้องเป็นสวีททั้ง 70 ห้องนะครับ ท่านก็ทำได้นะครับ เป็น sea view ทั้งหมดแล้วแต่ location ของเรื่องของที่ดินนะครับ แล้วท่านต้องการบอกว่าโอเค คุณเอกคุณณรงค์ธรขออนุญาตปรึกษาหน่อยอยากทำโรงแรมที่เป็นห้าดาวล่ะ อยากได้ราคาสูง5ดาวคุณก็ต้องลงทุนสูงนะครับ ในห้องคุณจะต้องมีอะไรนะครับ ในห้องต้องมีอะไร ซึ่ง ผมจะมาแจ้งให้ฟังนะครับ จะมาคุยให้ฟังว่าในลักษณะของโรงแรมที่เป็น 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาว 1 ดาว เขาคัดกันที่อะไรนะครับเขาคัดกันที่อะไร 1 ดาวต้องมีอะไรบ้างนะครับ 2 ดาวต้องมีอะไรบ้าง และไม่มีอะไรบ้างไม่จำเป็นนะครับ ดาวเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องมีเอกสารกำหนดนะครับ ดาวของห้องโรงแรมไม่ต้องมีเอกสารกำหนด เพียงแค่ activity นะครับ amenity amenity คือสิ่งอำนวยความสะดวก activity นะครับ ก็คือในเรื่องของการกิจกรรมต่างๆ มีสนามกอล์ฟไหมนะครับ มีเทนนิสไหม มีสระว่ายน้ำไหม มีห้องอาหารรวมใช้ไหม มีห้องนวด มีห้องสปาไหม สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งรวมๆที่เขาเรียกว่าเมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยออกมาเป็นดาว แจ้งสำหรับท่านผู้ประกอบการบางท่านที่ไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคำว่าดาวเราจะมาคุยกันนะครับ ท่านต้องการสร้างแต่ผมบอกแล้วนะครับ วิธีการสร้างโรงแรมเป็นวิธีแบบไหน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ EP ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าท่านจะต้องสร้างโรงแรมท่านแบบไหน และวันนี้ผมมาบอกว่าประกอบว่าแต่ละ type ห้องขนาดควรเป็นยังไงนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมจะมาคุยอธิบายถึงว่า ดาวของโรงแรมนะครับ1ถึง5ดาวที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับเขาเอาอะไรมาวัดนะครับ เอามาตรฐานอะไรมาวัด1ดาวแน่นอนที่สุด ราคาต้องสูงต่ำกว่า 5 ดาว 5 ดาวแน่นอนที่สุด ราคาที่จะต้องสูง เป็นสิ่งที่จะต้องท่านผู้บริหารท่านเจ้าของกิจการจะต้องเป็นผู้เลือกเองในเรื่องของดาวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับณรงค์ธรพรประเสริฐนะครับ ผมช่อง YouTube Business Hotel นะครับ และที่ปรึกษาธุรกิจทางโรงแรมของเพจนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ EP หน้าสำหรับวันพรุ่งนี้คนที่อยู่ในเพจนะครับรอดูผมจะมีคลิปลงในเรื่องพวกนี้ทุกวันนะครับ แล้วมีการลงของวิธีการทำงานของโรงแรมทุกๆวันนะครับ ถ้ายังไงติดต่อมาได้นะครับ ท่านต้องการที่จะปรึกษาพิมพ์เข้าไปเพจนะครับ สอบถามนะครับ หรือในช่อง YouTube นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วมีคำถามอะไร ผมจะไล่มาตอบท่านสำหรับวันนี้นะครับ ผมณรงค์ธรช่อง Business Hotel นะครับ และเพจที่ปรึกษาการโรงแรมและการบริการ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ